สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองกับครูติ๊กนะคะ
จากสัปดาห์ที่แล้วค่ะนักเรียนเราได้เรียนรู้เรื่องคำบอกช่วงเวลาในปัจจุบันกันไป ครูติ๊กค่ะจะมาทบทวนเรื่องคำบอกช่วงเวลาในปัจจุบันอีกครั้งให้นักเรียนนะคะคำว่าปัจจุบันค่ะหมายถึงเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ จะมีคำบอกช่วงเวลาไม่ว่าจะเป็นคำว่า วันนี้ ตอนนี้ ชั่วโมงนี้ เวลานี้ ตัวอย่างประโยคของคำบอกช่วงเวลาในปัจจุบันนะคะ เช่น ตอนนี้ฉันกำลังเรียนวิชาประวัติศาสตร์ คำบอกช่วงเวลาในปัจจุบันก็คือคำว่า ตอนนี้ใช่ไหมคะนักเรียน ต่อไปค่ะ เรามาเรียนเรื่องคำบอกช่วงเวลาในอดีตกันนะคะ คาบที่สามเรื่องคำบอกช่วงเวลาในอดีต อดีตค่ะ คือเรื่องราวหรือเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว มักจะมีคำบอกช่วงเวลาค่ะนักเรียน เช่นคำว่า เมื่อวานนี้ เมื่อวานซืน ปีก่อน เดือนก่อน วันก่อน คราวก่อน ตอนนั้น ปีที่แล้ว สองเดือนที่แล้ว อาทิตย์ที่แล้ว วันจันทร์ที่แล้ว วันอังคารที่แล้วค่ะ ตัวอย่างประโยคที่มีคำบอกช่วงเวลาในอดีตนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ เมื่อวานเป็นวันหยุด คำบอกช่วงเวลาก็คือคำว่า เมื่อวานค่ะ ประโยคที่สองค่ะ ปีที่แล้วฉันเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง คำบอกช่วงเวลาก็คือคำว่า ปีที่แล้วค่ะ ประโยคที่สามนะคะนักเรียน สัปดาห์ที่แล้วฉันเรียนเรื่องคำบอกช่วงเวลาในปัจจุบัน คำบอกช่วงเวลาก็คือคำว่า สัปดาห์ที่แล้วค่ะ ต่อไปประโยคที่สี่นะคะ เมื่อเช้าฉันตื่นนอนตอนหกโมงเช้า คำบอกช่วงเวลาก็คือคำว่า เมื่อเช้าค่ะ ต่อไปประโยคสุดท้ายนะคะ วันก่อนเพื่อนมาเที่ยวที่บ้านฉัน คำบอกช่วงเวลาก็คือคำว่า วันก่อนค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่า เมื่อเวลาเราเล่าเรื่องราวหรือเหตุการณ์ หรือพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตค่ะ เราจะมีคำบอกช่วงเวลาในอดีตอยู่ในประโยคด้วย